มาทบทวนเรื่อง question tags กันค่ะ แล้วก็มาดูว่า verb ช่วยมีอะไรบ้าง ยังจำกันได้ไหม เรื่องนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อยนะคะ คือเรื่องของ question tags นะคะ question เราก็รู้อยู่แล้วว่าแปลว่าคำถาม tags ก็คือเหมือนเป็นป้ายห้อยใช่ไหม question tags เนี่ยค่ะ มันเป็นคำห้อยท้ายประโยคสั้นๆ เพื่อสร้างคำถามที่ชวนให้ผู้ฟังเห็นด้วยไปกับเรา เราไปดูตัวอย่างเลยดีกว่า แต่ก่อนไปดูตัวอย่างก็จะต้องรู้จัก verb ช่วยก่อน ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า helping verb หรือ auxiliary verb นะคะ ซึ่งได้แก่ verb to be verb to have can could shall should will would do does did must ประมาณนี้ ไปดูกันต่อค่ะ อ่ะ verb to be เนี่ยก็จะมี is am are ถ้ามันเป็นรูปแบบปัจจุบันคือ present simple tense ถ้าเป็น past simple tense ก็เป็น was were ถ้าเป็น past participle หรือเป็น verb สามเนี่ยก็คือเป็น been แทน อันนี้ก็ต้องจำให้แม่นนะคะ verb to have ก็คือ have หรือ has ก็ได้ก็อยู่ที่ว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ใช่ไหม ลองไปทวนอีกทีนะ have ใช้กับประธานอะไรบ้าง has ใช้กับประธานเอกพจน์อะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็น past simple tense ก็แน่นอนเป็นปัจจุบันก็ต้องเป็น verb ช่องหนึ่งก็ต้องเป็น have กับ has แต่ถ้าเป็น past simple tense คือ verb สองก็ต้องเป็น had เช่นเดียวกับ verb สามนะคะคือ past simple เอ่อ past participle นะคะก็เป็น had เช่นกัน had นะ มาเริ่มดูตัวอย่างประโยคที่เป็น question tag กันเลยค่ะ ถ้าประโยคข้างหน้าค่ะเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคที่เป็น question tag ประโยคห้อยท้ายจะต้องเป็นปฏิเสธค่ะนะยกตัวอย่างเช่น you like pizza you like pizza คือเป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหม คุณชอบพิซซ่า ถ้าจะบอกว่าถ้าจะเน้นว่าใช่ไหมอย่างเงี้ยก็ใช้ใส่ question tag คำว่า don't you you like pizza don't you อันนี้เราจะต้องใช้ do verb to do มาช่วยค่ะแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นปฏิเสธ เพราะว่า like verb ในประโยคแรกมันเป็น verb แท้ เวลาเราเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามมันจะต้องเอา do หรือ does มาช่วย ทีนี้เราใช้ do เพราะว่า you เนี่ยค่ะใช้คู่กับ do ดังนั้นเลยห้อยท้าย question tag เป็น don't you นะ ก็คือย่อมาจาก do not นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย question tag เนี่ยจะต้องใช้เป็นแบบย่อนะคะ เป็นรูปปฏิเสธแบบย่อเนาะ ก็เลยประโยคนี้เป็น you like pizza don't you ตัวอย่างประโยคที่สองนะคะ เขาใช้ is เป็น verb หลัก ซึ่งเป็น verb to be ใช่ไหม เวลาทำเป็นประโยคปฏิเสธ หรือคำถามเนี่ยก็ใช้ is มาช่วย อ่ะ ทีนี้พอย่อจาก is not ก็จะย่อเป็น isn't อ่ะ ในเมื่อประโยคข้างหน้ามันเป็นบอกเล่า ห้อยท้ายตรง question tag ก็ต้องเป็นปฏิเสธ She is a doctor isn't she เธอเป็นหมอใช่หรือไม่ ก็เป็นประโยค question tag แบบว่า confirm ว่าใช่หรือไม่นะคะ ประโยคที่ที่สามค่ะ they went to the park อ่ะ went เป็น verb ช่องสองของ go ดังนั้นนะ verb ที่ต้องมาช่วยเปลี่ยนเป็นประโยคคำคำถามหรือหรือปฏิเสธเนี่ยต้องใช้ did อ่ะดังนั้นข้างหลังห้อยท้าย question tag นะคะ เป็นรูปปฏิเสธก็เป็น didn't they they went to the park didn't they จึงแปลว่าพวกเขาไปสวนสาธารณะใช่หรือไม่ จะเห็นว่า question tag ก็เป็นประโยคคำถามเพื่อ confirm ยืนยันในความคิดตัวเองว่ามันใช่หรือไม่นะคะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการตั้งประโยคคำถามนะคะ เรียนรู้ไว้นะคะใช้บ่อยจริงๆ ทีนี้ลองมาสลับกันบ้าง ถ้าเกิดว่าส่วนแรกของประโยคเนี่ยเป็นประโยคปฏิเสธห้อยท้าย question tag ก็ต้องเป็นบอกเล่านะคะ เช่น Do you don't like pizza, do you? คุณไม่ชอบพิซซ่าใช่ไหมในเมื่อข้างหน้าเป็น don't ข้างหลังก็ต้องเป็นบอกเล่าก็ต้องเป็น do เฉยๆ she isn't she isn't a doctor, is she? ข้างหน้าเป็นปฏิเสธข้างหลังเป็นบอกเล่า เช่นกันกับประโยคที่ สาม They didn't go to the park, did they? ข้างหน้าเป็นปฏิเสธข้างหลังก็ต้องเป็น question tag แบบบอกเล่านะคะ ไม่มี not นะ ถ้าเป็นประโยคแบบออกคำสั่งบ้างล่ะคะอ่ะเช่นบอกว่าเปิดประตู Open the door, will you? อ่ะเราก็จะใช้ will you ค่ะ เป็น question tag ในประโยคที่เป็นการออกคำสั่งอ่ะหรือว่า don't be late, will you? เอ้ยอย่ามาสายนะ เข้าใจไหมอ่ะ will you นะ ก็จะเป็น question tag ของประโยคที่เป็นการออกคำสั่งนะคะ ทีนี้ถ้ามันเป็นประโยคที่มี verb am ก็คือ I am แล้วก็เวลาทำ question tag ห้อยท้ายค่ะ เราจะไม่ใช้ am not I ค่ะ เขาจะเปลี่ยนเป็น aren't I อันนี้จำไว้เลยโอ้ยออกข้อสอบ grammar เยอะมากข้อนี้ คือมันเป็นแบบเบสิกอะที่ต้องรู้ แล้วถ้าเป็นประโยคที่ขึ้นต้นด้วย let's ที่เป็นการชักชวนกันไปทำสิ่งนั้นๆ เช่น let's go to the movies จะแปลว่าไปดูหนังกันเนี่ยพอทำเป็น question tag ห้อยท้ายเนี่ยจะต้องใช้ shall ซึ่งเป็น verb ช่วยตัวหนึ่งค่ะมาช่วยเป็นเป็น question tag ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นประธานก็เป็น we เพราะว่าเวลาเราชักชวนกันเนี่ยก็คือพวกเราไปทำเนาะไม่ใช่ใครอื่นก็คือพวกเราก็ต้องใช้ we เป็น let's go to the movies, shall we? อ่ะถึงเวลาทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ห้า ข้อไม่ยาก กด pause ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเฉลยสไลด์ถัดไปเลย เฉลยข้อแรกต้องใช้ aren't you อยู่แล้ว เพราะว่าข้างหน้าเป็น are แล้วเป็นบอกเล่า ข้างหลังก็ต้องเป็นปฏิเสธ ข้อ สอง ใช้ doesn't doesn't เพราะว่า play เป็น verb verb แท้ verb ช่องหนึ่งใช่ไหม เลยต้องใช้ does นะคะ ก็เป็น doesn't she? She plays tennis, doesn't she? ข้อ สาม went เป็น verb ช่องสองของ go เคยบอกไปแล้ว ดังนั้นก็ต้องใช้ did มาช่วย ก็เป็น they went to the beach, didn't they? อ่ะข้อ สี่เขาก็เป็นประโยคปฏิเสธข้างหน้า ข้างหลังก็ต้องไม่มีปฏิเสธใช่ไหม ก็ต้องเป็น he doesn't like chocolate, does he? Does he ก็เลยไม่มี not นะคะ ข้อ ห้า ก็เช่นกันนะ have เป็น verb ช่วยใช่ไหมอ่ะแล้วเป็นปฏิเสธข้างหน้า ข้างหลังก็ต้องไม่ปฏิเสธ ก็ต้องเป็น have we ข้างหลัง we haven't seen the movie, have we?
มาดูแบบฝึกหัดอีกสัก ห้า ข้อนะคะ ไม่ยากนะ ลองกด pause ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยไปดูเฉลย เป็นไงคะทำได้ไหม ทำไม่ได้มาดูเฉลยค่ะ อ่ะ โอเค ข้างหน้าก็เป็นบอกเล่า ข้างหลังก็ต้องเป็นปฏิเสธใช่ไหม ข้อ หก ก็เป็น she is a teacher, isn't she? ข้อ เจ็ด live เป็น verb ช่องหนึ่งอ่ะ เป็นบอกเล่า ดังนั้นข้างหลังก็ต้องเอา verb ช่วยเป็น verb to do มาช่วยใช่ไหม เพราะ they เป็นพหูพจน์ก็ต้องใช้คู่กับ do เป็นปฏิเสธก็เป็น don't they? They live in New York, don't they? ข้อ แปด plays เป็น verb ช่องที่หนึ่งนะ play เติม s เพราะว่า he เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อ he เป็นเอกพจน์เนี่ย verb ที่มาช่วยก็ต้องใช้กับ does ก็เป็น he plays the guitar, doesn't he? นะ play ข้างหน้ามันเป็นแบบบอกเล่าใช่ไหม ข้างหลังห้อยท้าย question tag ก็ต้องเป็นปฏิเสธ ข้อ เก้า ต้องตอบ aren't I อยู่แล้ว เพราะเมื่อกี้บอกไปแล้ว ตอนที่สอนว่าถ้ามี I am ต้องต้องไม่ใช่ am not ก็ต้องเปลี่ยนเป็น aren't I เป็นข้อยกเว้นนะคะ ข้อ สิบ we have been to Paris ข้างหน้าเป็นบอกเล่า ข้างหลังก็ต้องเป็นปฏิเสธ ข้างหลัง question tag ก็เลยเป็น haven't we? โอเค หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ สอนเร็วนิดนึง แต่ว่าคลิปแบบมันสามารถย้อนไปฟังได้ตลอดไง แล้วก็กดแบบ slow motion ก็ได้นะคะ ฟังใหม่ได้หลาย ๆ รอบเลยถ้าไม่เข้าใจนะนำไปใช้เถอะค่ะ ในชีวิตจริงเราก็ใช้กัน ในหนังเขาก็พูด question tag กันตลอดเวลาเลยค่ะ